สวัสดีค่ะ ทุกคนเป็นตอนเช้าๆนะคะ เช้าของวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ 2567มาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะวันนี้ ก็คือนะคะทุกคน จ้ะหุ้นมัดรวมนะคะหุ้นมัดรวมของแอดวันนี้นะคะ ตัวเด่นแอดได้ นะคะ 237614 2371614นะคะวิ่งรูด7กับ2จับวินในตารางก็จะมี6336 6226 7117 7887 6776 1221 2332 3443เบิ้ลก็จะมี338866นะคะส่วนตัวเจาะของแอดก็จะมี6226 7117 7 7887แล้วก็2332นะคะตัวเจาะ นะ หรือใครจะจับวินในตารางดูก็ได้นะคะลองจับวินดูนะแต่ที่เน้นก็เหมือนเดิมค่ะแอดเน้นวิ่งรูด7กับ2นะคะ7กับ2นะ ลาวประชาชนลาวรอบแรกลาวรอบแรกเขาจะมาเข้าทุกวันนะคะทุกคน แต่ว่าแอดลงให้ไม่ทันนะคะทุกคนก็ลองตามดูเด้อ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า